สบายดีทุกคน เดี๋ยวมันจะไปหาเก็บผักเนาะทุกคน ลิงจักจักรักจริงๆ
ลิงให้ฉันมา
มีลิงสองตัวขึ้นต้นไม้ขึ้นไปแล้วลงไม่ได้
ไปหา
เพราะว่าลิงไม่มีหาง ส่วนตัวสีดำนั่นคือลูกลิง ส่วนเรานั้นก็คือมนุษย์ ซึ่งรอกินใบไม้อยู่ข้างล่าง นั่นคือลิง ลิงจักจักรักจริงๆ
ว่าถามเออไปเลยเออเอาดิมากูดิมาดูตัวนี้ดูอยากมาเดี๋ยวของกูดิ
อย่าเหยียบงาเดียวกันงางางาเพราะอีโฮมมันอ่อน
มันขึ้นบ่เลย
โอ้
มันขึ้นบ่
แต่ยังหน่อยนะมาถาหมู่ขึ้นต้นไม้นะเฮาละขึ้นบ่ได้เฮาถาอยู่ตารางหมู่ขึ้นจนเบิดละเขาตัวว่าผีสิมาอิหยังสิมาน่ะไห้จนได้ขึ้นนำเขา แต่ซุมื้อน่ะตัวลงไปพี่น้องเอ้ยอ้าวหมาก็จะขึ้นบัดนี้ <laughs> อีแหลมจะขึ้นนำหมาก็เป็นห่วงมันลงแล้วถ้าขึ้นไปอบอุ่นนั่นล่ะทุกคนเขาเจ้าบ่ได้ขึ้นไปหยังดอก ยามมื้อนี้สิเอาผักมากินเนาะทุกคน นี่แหละวันพระวันศีลวันพระเฮาเฮ็ดป่าปะลงพี่น้องกินผักกินหญ้าไปนี่แหละขนาดงัวควายยังกินได้เฮาก็ต้องกินได้ เขาว่าผักอีหุ่มนะเวลามันถึกน้ำนะมันสิหึ่นแม่นบ่ ถึกน้ำฝนนะ อันนี้คือผักอีหุ่มป่า ผักอีหุ่มป่าภาษาไทยเอิ้นผักอีทึกบ่ อย่าสวดลวดเด้อลูก
ขึ้นมาแล้วมึงจับมันมาแล้วทำไม
คันมันถึกน้ำมันสิหึ่นอู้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  สิบาปอยู่นี่เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาได้เอาก็เลยบอกขึ้น ตอนขึ้นนะขึ้นง่ายตอนลง ลงตีนลงทึ่งอันตูดส่งให้ส่งขาดเลย ร้อย รีวิวการลงดูร้อย
มันทำหน้ามาแล้ว
มาลอนยามลงบ่ เดี๋ยวมาลุ้นนะทุกคนว่าสลอยเพิ่นจีอันตกก่อนลงหรือบ่เนาะ
หอมกดลงอีกเลย
โอ้คนลงเป็นทุกคน อย่าให้งาไม้เหี่ยลงตีลอยกาไม้อย่าให้มันตกลง คนลงเป็นก็บ่ให้หยังตกลง
เอาคนลงก่อน
อืมโอ้เหยียบผักอีหมเดี๋ยวสิเก็บยอดผักอีหมตัวชาวลอยเหยียบให้เพิ่นเนาะ อันนั้นเจ้าแปรเนาะทุกคนยังบ่ทันได้ลงขึ้นสูงกว่าหมู่
อยากกินอยากกินเบิดละ
เขาถามว่าเกิดปียังคือมักขึ้นต้นไม้แต่เกิดปีม้าทุกคน
ฮะ
เกิดปีม้ามักขึ้นต้นไม้
ถ้าว่ามีไผมีเอ็นเนี่ยก็เอ็นเล็ก
เอ็นเล็กก็ซั่นโอ้พ่อพ่อบ่ถ่ายคลิปดอกย่างมีฮอตเอ็นเล็กพุ
ในกา
เจ้าแปรเว้าผิด
ไผมีเอ็นเล็กนะ
เว้าผิด พระอีโฮมกับหน้าป่าหน้าลุงนี่แหละพี่น้องเขาเบิ่งคลิปเอา
เวลาไผก็บอก
เห็นในคลิปก็ซ้ำได้กินน้ำลูกหลาน <laughs> หยอกหยอกหยอก ลิงตัวสุดท้ายลงมา ลิงตัวนี้ คาดว่าเขามีน้ำหนักที่เบาและเขาลงมาง่าย
แล้วก็
เพราะว่า ไม่เกี่ยวกับความสูงแต่ว่าเขาตัวเบา อันผู้ย่องก็ย่องเอ้าย่องเอากับความสูงนี่
เอาลองเบิ่งโลดเอา ต่ำๆนี่ผู้เตี้ยถึงบ่เอาบ่ถึง ผู้สูงน่ะถึง
พี่น้องสาวพรศูนย์แล้วสิบ่เถียงแล้ว
ผู้เตี้ยมันจะไปง่าย
ด้วย พอเรื่องความเรื่องอันนี้ว่าเพื่อเรื่องความลงได้
เรื่องเขาเราว่าคนคนคนเตี้ยน่ะไปใช้เนี่ยคันถือกองไม้น่ะยากนะเพราะว่าจองใส่งาตัวใดก็บ่ถึง
เจ้าย่างไปให้มันเทิงตี
เฉพาะกันคนสูงนะขึ้นต้นไม้ง่ายแสดงว่าคนคนสูงร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบในต้นไม้สูงๆนะขึ้นได้เลยทุกคน โดดบักต่ำๆหนึ่งทุกคน เซเซเซ
มันหน่อยคนพอดีกิน
พอดีกินทุกคนจำนี่
ในวัด
เอาไปเอาพอดีกิน
ยังไปถ่วงในวัด
ดมเอา
ปีนขึ้นเนาะ ขยันอยู่แต่ว่าเราพยายามปีนขึ้นเขาอยาก
หอมมันมีกลิ่นหอมอ่อนๆแต่มันเป็นผักยังถือว่าแซ่บ มันมันผ่อยนะ เวลาเด็ด
แต่บักลายเนาะ
ขนาดถ้าเวลาหาดลงมานะมันหักหมุนเบิด
เขาอยากบ่ได้เลย
ยังคิดไปเอาอยู่ต้นใหม่กระตามันหน่อยนะพอเนาะว่าไม่นั้นได้ลายดอก มาใส่กระตารถเขาก็ได้ ขี่รถมา ตะเวน
เออเออครับดูเขาจะมา คือเอา
สาวๆบ้านนี่นะดูดิพี่น้องแต่ละมือหาแต่แนวกิน
เลี้ยงไว้
ย่องตัวเอง <laughs> เลี้ยงไว้อะไรกันวะแต่แนวกินนะฮะในตู้เย็น <laughs> กำลังจีดูดี
ในตู้เย็นนะเก่งที่สุด
กันมือใดบ่มีแนวกินจนกลับไปนั่งในตู้เย็นหมดแล้วเปิดดูกันดอก
นี่คือ
เออถือดอก นี่ก็ผักทุกคนเก็บไว้แล้วนะอย่าละค่ะยามมีลาบมีก่อยแล้วมากินในตู้เย็น อันนี้ก็ผักกินได้ทุกคนผักให้ พ่อต้นผักอีโฮมมันนะ
มีผูใบ
เนื่องค่ะกันนี้เนาะมีอยู่คูงาแต่ไปเอามีอยู่คูใบ เริ่มสีงงเลย
ใบ
เอาไปกินกับก่อยกุ้งเนาะนี่นี่นี่
เออเอออย่ากิน
นั่นอ่อน
คนเตี๋ยเอาไปถึง
<laughs> เมื่อยน้ำคนเตี่ยจิใจจิจื้อเกือบขาดสองไม้ใส่ก่อน
เล่นมาตุ้ย
อืม มันเออใบมันอ่อน
อ่อนใบใบมันนะยำบึงเลย
ห่อกับปั่นแปะสื่อปลามาก่อยเนาะ
เออมันอื่นปะละละ
เอาเก็บมาเก็บเอาใหม่
กินปลาอยู่เห็นปลาเมื่อวานเดินตลาดงาม
ผักมันหลายช่วงนี้เอาปลาก้อยปลาแล้วก็ห่อ
ห่อกินกับก้อยปลา
แต่บ่แม่นปลาดิบดิบนะปลาที่ว่านั่นแหละบ่เล่าให้ฟังเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี สิเฮ็ดกินก่อนเฮาสิอยากนำนับเบิ่งพี่น้องสิวสะร้อยมีจักตุ่ม ตะเวนตกดินแล้วยังขี่รถบุป่าทุกคนความสุขของสาวๆก็คือแบบนี้แหละทุกคน
คือว่า
เห็นยังก็เก็บทุกคนเก็บเอาไปไว้กิน
โบไหวมืออื่นน้ำเก็บ
เวลาไปกินปลาเลย
คนพันปลาซื้อไหวมืออื่นซื้อกูจะกินพันปลา
เก็บเก็บเก็บ
บ่ไหวมืออื่นน้ำกูกินพันปลา
พอแล้วเขาเก็บเอาทิ้งอ่ะ
ก็ไม่เก็บไว้ทีเนาะ
เก็บเอาเลยนะ
เอาเลยบ่
เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้มันก็บ่เหี่ยวแต่ว่า
เออในนาเขาก็มีอยู่ผักกระโดนนะ
เออเย็นไหวบ่
เอาว่าหยอดกวางนี่ เด่นหรือว่าเอาไว้ให้กวางกิน
อื่นมาหลอกเก็บใหม่อีกนะ
บ่ร้อย
พอแล้ว
เอาว่าหยอดกวางหรือไว้ให้กวางกิน บ่มีไผเล่นน้ำเฮาจักคน บ่ให้เอาหยอดกวาง บ่เอาไว้ให้กวางกิน
ไปอันนี้นะไปย่องเดินน้ำเลยคือแผบได้ฟองออกมาคือแผบ
เอาไปสักเสือก็ได้
ไป
ปะ
หน้าปะเถานี่มัน ไปอยู่หน้าบ่
ขึ้นไปแล้วทุกคนคนที่สอง มื้อนี้เราสิตั้งชื่อคลิปว่ามาเบิ่งสาวๆปีนต้นไม้ อันนี้ก็สูงกว่าเก่านะทุกคนประมาณสี่เมตรเสาแปรขึ้นไปเนี่ย คันเราเว้าบ่ถูกก็บ่เป็นหยังนะทุกคนเพราะว่าสี่เมตรอีหลี
ทำได้
อ้าว อันนี้คือลำเลียงไม้ขอเกาะนะทุกคนเพราะว่าเราขออนุญาตเกาะเพิ่นก่อน เขาก็เลยเอิ้นไม้ขอเกาะ เอาสลอยคือบ่ขึ้นไปเกะกะเสาแปรสลอย คือบ่ขึ้นไปเก็บกะเกะกะเอ้ยแปรนะ
หมดหมด
หมดหยัง
ดำ
หมดดำ
ตัวเองใส่สูทดำก็ตอมแล้วหมดดำ
มาตอมบอก
เออมันไต่มันตอม
แค่ใส่สีดำมันได้
เว้าหยอกซื่อๆ
ดำ
เอาอะเอาบอกแค่แปลว่าคันงาใหม่ดีดแต่ว่างดีดไปนำงาใหม่เด้อเฮาอยู่เทิงมัน
มันถาแล้ว
สลาเบิ่งเด้อต้นนี้ต้นที่เท่าใดบ่หัวต้นที่สอง มันเฒ่าแล้วนี่เนาะ แซ่บส่ำใดสาวๆไปหาปีนเนาะยากหายาก
เฮ้ยตุ้ย ไอ้ตุ้ยได้แล้วไหมนั่น
ได้แล้วเอายังลายปะนะ
จะเอาไป
ปัดเด้อ นับยอดด้วยเลย
วันสามพันหยอด
นับยอดแปรเทนับยอดทางไหน
แบ่งกันผู้ละพันหาเด้อ
คือหลาย
หนึ่ง
นับนับ
สอง
จำ งู
เดี๋ยว
คือหน่อยแท้ตัวนี้
เออมีเออเรียว
ลิงยาหัดผมป้าเสียงนกเว้ากัน
ไปนี่เป็นจังไดมื้อนี้มาแต่มาไปหากินสิไป
แนมเบิ่งจะคืออันหมด
อืม อืมเด้น่ะ มีคนขี้หลักแล้วหนึ่ง
บ่ถ่ายเนาะทุกคนเนาะสิบ่ถ่ายคนขี้ลักก็ได้เขาสิเอาเป็นแบบอย่าง
ตัวนี้
บ่ปันทีละยอดคือตุ้ยถึกแล้ว
อืม
ปันทีเอ้าสี่คนก็สี่ฟุต
อ่ะใส่จะใส่จะก้อนปัด
อืมสาม
สี่
สี่ทั้งหมดเลย
สี่ทั้งเอื้อย
ว่าจะเคยไปกินกัน
สี่ลงไปเนาะ
อืมสองคนเนี่ยได้หลายกว่า
อืม
หลายกว่าคนเดียว
เราต้องปันท้องคนลายเนาะทุกคน
หาเอาตัวนี้กันเลย
เออ มันเสียเป็นบ่
เดี๋ยวจะหยอดละสอง สี่ได้สี่ยอด ห้าได้หกยอด
ต้องนับทุกคน นับไปทีละยอด
บ่มันจังจังคำกัน ผู้ใดเอาเกินยอดหนึ่งให้เอามีดตัดปันกัน ให้มันมันครบเนาะ ทางหลังนั่นก็สงสัยสิลักเสื่องเอา
ใบเถากับใบเถาใส่กัน ใบเถานะ อืม
ขายเนี่ยก็ได้ราคาแพงเลยผักอันนี้นะเขาจะเอามากิน
คนพันกี่คน
หึ
พันกี่ไปซ้ำนี่เห็นในสวรรค์
ในตลาดนะ
ในสวรรค์
เออ
อืม
อยู่นรกคือสิบ่แพงปานใดสร้อยว่าเห็นอยู่สวรรค์นะส่ำนี้
เดี๋ยวแล้ว
ส่ำนี้ พันกีบ พันกีบก็ประมาณสามบาทแต่ว่าอยู่นรกนี่บ่แพงทุกคน อยู่สวรรค์นี่แพง สาวสวรรค์ มีนรกมีสวรรค์สวรรค์น่ะมีนางฟ้าแล้วก็มีเทวดา
ด้วยในนางฟ้าอันนั้นด้วย
แต่ว่านางฟ้าเมืองสวรรค์นี่ยังบ่มีเทวดาเป็นคู่ อันนั้นเขาบ่เอาดอกคาบใบไผ่ใบไห้คือผีบ้าน บ่คิดบ่พันว่านางฟ้าสิบ่เปิบ่เต็ม อันนี้กองได้ว่ากองของเราแซ่
ไม่เต็มค่ะ วันไหนมาใส่
<laughs>
วันไหนมาใส่
ไม้ละตุ้ยบ่ใช่กะยังใส่ตัวซำนี้ไอ้ร้อยไม้ละตัวนั้นใส่ดอกบ่ใช่กะยัง <laughs> เออมันก็ตายขี้ลัก ลักเล่มแต่ยังน้อยบาปตกนรกให้นางปู่โลด
ย่าหนีนรกมันราคาเผ็ดเลย
<laughs> นรกแล้วก็เอากระทะทองแดงมาทอดแต่ลอย
อ๋อ
คันตกไปแล้วสินางปู่
จะเคยไปนรกบ่
ฮะ
จะเคยเป็นนรกบ่
ไปเยี่ยมเบิ่งแล้ว บอกให้ท่านสลอยซื่อๆทุกคน
หนึ่ง สอง สาม นั่นเห็นบ่ เดี๋ยวนี้แล้วสิไปติดแล้วซะเนาะ
ตะเวนขึ้นแล้วป้ากำแพงวัดตื่นมานี่แม่นแบบบ่ต้องไต่ดอกดอกไผ่น่ะงามทุกคน
ตะเวนขึ้นถึงเดือนขึ้น
เห็นว่ากับขี้เกียจ
ตะเวนขึ้นเออเดือนขึ้นบ่ผิดตาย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 
ขี้เกียจมันไปอยู่
อ๋อจนมืดเลยตะเวนขึ้น
ตายตาย ตายตายตาย
บ่ต้องนอนแต่มื้อแรกนี่นะออกล่าคือเก่า
บ่เลอเลอเลอได้ร้อยละอีไรร้อยกล่อง
เอากองที่สาม
ไปเอาตรงยางดู
บ่ เอาไปนำสิ
เอาตรงยางไปเอา
โอ้ไปสิหลักปันอ่ะ
มันระแวงมันนั่นไปเอาตรงยางมาใส่
เมื่อละตอนกูยอมมึงแหละ
ไปเยอะ
กูยอม
อ๋อเราไม่พูดไปยังไง
มาลักเอาไว้ยุ่มมาหยอดเลยเอาไปเอาเงินเราบ่ได้แต่ก็เราได้สองหยอดเราบ่ได้หยอดเอาลิ้นเอาบอกปัดไปก็ได้อันนี้
ไปแล้ว
กูอยากขี่มาให้กูอยากขี่มาให้ มือแรงจังแต่จะลอยสิพันมาก็มาหลักเอาไปอีหุ่มในหมอร้อยไปเผาด้วยนะมือแรงเด้อ แล้วก็แล้วนะกลัวเลยจะเอาจะป้อนให้บ่ให้ของตัวเอง
คลิปนี้ก็ พาสาวๆไปปีนต้นไม้คนเฮาก็บ่ได้ให้เขาปีนดอกเขาขึ้นเองนะเพราะว่าเซาแปเขามักขึ้นต้นไม้ที่แบบขึ้นก็ขึ้นเก่งพร้อมนะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้บอกให้ปีนดอกเราขึ้นเองเราขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่เป็นห่วงคลิปนี้คือรัฐบ่ได้เฮ็ดแนวกินให้เบิ่งนะทุกคนเพราะว่ารัฐหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งหลายคลิปแล้วเนาะขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งคืนนี้ขอให้ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายไปอาบน้ำก่อนฮ้อนฮ้อน